ตอนนี้ช่างพงก็กำลังตักปูนใส่แล้วนะครับ
ปลงปงเปงปลงปงเปงจวดจวดนะครับ จวดด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่นี่ แห้งแล้วมันบี มันบีมันบี รถผมนี่กับพี่ครับ
แตกไปหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออแตกไปหนึ่ง
เดี๋ยวทีละหน่อยทีละหน่อยเด้อเอ้ยที่สองที่สอง
ที่แห้งกับ
ให้เยอะ ไม่มีอะไรเยอะ เละเลย เย็นๆนะครับพี่ เทเบาๆเทเบาๆ มันไม่มีอะไรครับ
ก้อนยิบคือกันนั่นละ ก้อนบักขี้หินก็ได้
นี่ก็ได้ไม่ที่หินก็ได้
ไม่ก็ได้ตัวน้ำหนัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถือสมัครสมัคร
เจอสัมโพงยิงเส้นแล้วเจาะไม่ลึกเดี๋ยวให้เจาะล้ำอีก
ฮะ จอล้ำจอล้ำ ถูกต้องนั่นแหละ
ทีละคนนับก็เราเห็นเรา
ขาที่มันตีจ้อง มือเน้นไว้แล้วก็ตอนนี้มันเป็นยัง
นี่ครับผม ต้มจีขนม
ตอนแล้วพี่ให้มันแข็งๆก่อนแล้วเทอีก
เอากับข้าว
พอพอพอ
ให้มันเซ็ตตัวก่อนให้มันเซ็ตตัวก่อน
รอ
ตัว
แล้ว
กระสิง เหตุเดิม
นี่ก้อนมัน
โอ้ปลงพงเพลงครับจวดครับจวดจวด
เป็นเหมือนกันนี่แหละ
อีผู้ใด อีไทยบ้านนอกจวดจวด
เมื่อกี้
จวด
ดูในนั้นใส่ไม่หน่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ของขาด ยังขาด
ดันใหม่มาเลย ได้หลายคนเนาะ เออมาดันให้
ต้องมีหรอกครับ
อีบล็อกอีบล็อก นี่นี่นี่บล็อกเลยบล็อกเลยเดี๋ยวไปเอามาร้านบล็อกข้างร้าน อืม
นี่
โอ้ย ฝีมือเจ้าของดิ แต่ลูกเขามีตัวดันนะนี่เลย โอ้ยดีนะ เออใช่ธรรมดา คนเดินตาม นี่เล่นตัวนี้นะเต็มละมีอันนั้นละ แต่เพราะปีนี้ฝนหวานยังไม่มานะ ธรรมดาฝนตกหวานมานานแล้วนะ
มีเนาะ แล้ว
อยู่ใน ไม่ปาดปูนก็ได้บ่
เกียงบอก เกียงเล็ก เอาเล็กบอกเลย
เล็กเล็ก
เล็กนะ
โอ้เพียงแล้ว
หนึ่งสองก็ยังตัวด้านติดใช่ไรเนาะ
ตอนนี้อันนี้เทยังไม่เต็มนะคะที่ว่า แล้วเราจะเทเพิ่ม เต็มเลย ความเมตตา รอสักกี่นาที กี่นาที ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือวันหนึ่ง อันนี้ก็เต็มเลย
เป็นห่วงแถวนี้แล้วมันเป็นนะ ถ้าฝนตกน้ำไหลซ้อเราเพิ่มเป็นห่วง
เอ๊ะ
แถวนี้ ย่านฝนตกก่อนนะ
โอ้ยฝนจะมาเลยนี่
คนเดือนสามมา คนเดือนสามเก้าเลยไหน จนรับเลยอะไรก็ ป้า บอ
น้องชายของเรานะคะ เชื่อม
ย่านดินไหลไปนะ
มาแล้วครับช่างใหญ่มาแล้ว อ๋อ ดี ไอ วาย ครับมาแล้วครับ
ยกช่วยกันยกมาเลยครับนี่
ยกเลยพี่
ยกจริงๆนี่
ยกจริงๆตีลูกพี่
นี่นี่
ปาทู โอ้ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเชื่อมึงระวังเจ็บตามึงทำอะไรไม่ได้ออกไม่ได้นะนาย
นี่อย่ามาอย่ามาบอกว่ายกจริงเหรอ
ยกมาจริง
ยกจริงเลย
จริง
จริง
กูมีคลิปนะเว้ยกูดูเหมือนกันนะ
ยกจริง
โอ้
ก็ความมั่นใจนะคะจริงไม่ได้ไม่ได้หลอกนะคะ
มันตกเลย มึงก็หาว่ากูเป็นเด็กน้อยไปเนาะเอ้ยก็เป็นธุระสำคัญมารู้เรื่อง
โอ้โหถามมันซื้อนี่แหละ
ฟังดีกว่า
มันก็มาติดตอบก็
อันนี้เขาได้
ถ้าถามไปว่าไปไหนมากกันที่บ่ตอบเพื่อเขาแต่ว่าไปหาเดี๋ยวหาเดียวจะได้ดักข้อไปก่อน
แล้วตรงไหนดีวะเนี่ย เอาลงแล้วครับลงแล้ว พอแล้วบอก เอาอีกมาอีกมา อ่าสวัสดีครับผมกับพี่อ๋อนะครับกับพี่อ๋อครับพี่อ๋อครับพี่อ๋อ ตอนนี้เรา ได้ย้ายแม่โดมแม่โสระพีมาตรงที่ อาเชสใหม่ตรง มุมสุดนะครับมุมสุด แล้วก็มีช่างนะครับ ช่างเชื่อมนะครับช่างเชื่อม
เชื่อมหรือเชื่อม
นะครับช่างเชื่อมเชื่อมเป็นไหมครับ ช่าง ช่างเชื่อมนะครับนี่
ขอดูนี่มันติดหรือเปล่า
ช่างเชื่อม
นี่ไปขนอิฐมานะครับ
โย่กกอก
หอบฮะ
อ่าเป็นได้ทุกอย่างครับบอกเป็นได้ทุกอย่างครับ
แหนนะแหนนะสร้างนะ แหนนะเจ้านะ
โจนอโจนอ นาน อะไรที่เขา
ได้อีกเสา
ในอีกเสาหนึ่ง
ไอ้สายบุญได้เชื่อมแทนมันซะให้มันเจ็บตานะ
เอาอยู่ลง
ตา
ไข่อะมาแรง
เชื่อมแทนมันซะเชื่อมแทนมันซะเดี๋ยวตาเสียมาจะ
ตัวติด
ไม่เป็นนะ
ที่ไหนดิเรื่องผมมา
อันนี้ แล้วไฟดวง ต่อคืนไม่ดวงไหนไหนใส่
ต่อขึ้นได้เหรอว่ามันมี
ขาด
มันเอาคือ
ขาด
กระแทกไงมันกระแทกจากไอ้ตัวนั้น
ไม่ได้ได้ไม่ได้
ตัวรับไฟตัวนี้ จะยืดยืดตรงนี้
เออขาดละไม่เป็นไร
อยู่ฝั่งนู้นนะ
ตอนนี้เสาที่เทไปแล้วนะครับก็นี่นะครับ ใช้อิฐรองด้านข้างด้านซ้ายขวาครับ เพื่อให้ อยู่ในรูปที่สวยงามนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ ยังเหลืออีก เสาตรงนี้นะที่พี่แอลกำลังเชื่อมแล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่เท เดี๋ยว รอการเชื่อมแล้วก็ค่อยเท
แล้ว หลอดเนี่ยมันก็ตีดไง เออกระหลอดมันขาดนี่ หลอดนี่มันใช่บ่ได้
รถพี่ค่ะ
ใส่เบิร์ดสามหลอด เดี๋ยวก็ยังเขียวเป็นแม่อยู่ นี่เก็บพลังงานยังแม่แม่อยู่
เพลงไม่ใช่บัดนี้
แพ้ก็ได้สามอันนี่ดิ
ก็รับพอเสีย
เนาะคอยบอกให้หมุนแต่แรก
โอ้เริ่มเริ่ม
ผมบอกให้หมุนแต่อยู่ห้างไง
ทำนี่ก็พอแล้วคำแล้ว